สวัสดีครับโจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงสมุนไพรและก็เรียนรู้สมุนไพรไปด้วยกันนะท่านผู้ชมวันนี้ท่ามกลางสายฝนนะครับเราก็จะพูดถึง เรื่องของนิ่วในไต นิ่วในไตหลุดได้โดยไม่ต้องผ่า เราจะใช้สมุนไพรอะไรนั้นเราค่อยมาพูดกันท่านผู้ชมแต่เรามาทราบกันก่อนว่านิ่วในไตเกิดจากอะไร นิ่วในไตเกิดจากนะครับแคลเซียมออกซาเลต ด้วยการจับตัวกันเป็นก้อนนะครับแล้วก็ไปขวางทางเดินปัสสาวะของเราอันนี้ก็คืออีกส่วนหนึ่งท่านผู้ชมและก็สะสมในร่างกายของเราแล้วก็มีการ ขับสารพิษนะครับ สารต่างๆที่ตกอยู่ในร่างกายของคนเราและก็จับตัวกันเป็นก้อนนะครับ และก็ฝังตัวอยู่ในร่างกายของคนเราแล้วส่วนที่จะขับออกมาทางท่อปัสสาวะเนี่ยก็จะใช้สมุนไพรในการขับสารพิษและก็สารตกตะกอนพอมันจับกันเป็นผึกเป็นก้อนท่านผู้ชมก็จะเป็นก้อนเล็กก้อนใหญ่นะครับบางทีนะครับก็จะมีสีขาวเหลืองหรือแม้แต่สีน้ำตาลท่านผู้ชมและก็เราก็จะใช้สมุนไพร ในการที่จะมาบำบัดเพียงสองชนิดนี้ก็คือสมุนไพรลูกใต้ใบและสมุนไพรหญ้าเอ็นยืดหรือผักกาด น้ำนะครับนี่ก็คือเราจะใช้สมุนไพรเพียงสองชนิดในการขับนิ่วขับสารพิษและก็นิ่วก็จะหลุดออกมาเพียง กิน สองถึงสาม วันเท่านั้นเราไปดูกันว่าเขามีวิธีการทำอย่างไร วิธีการกินการใช้ชนิดแรกเราจะใช้สมุนไพร ลูกใต้ใบท่านผู้ชมเราจะใช้สดๆนะครับก็คือทั้งต้นเลยท่านผู้ชมไปล้างน้ำให้สะอาดถอนมาประมาณสักหนึ่งกำมือนะครับล้างน้ำให้สะอาด หลังจากนั้นนะครับเราก็จะตำหรือปั่นหรือคั้นผสมกับน้ำให้ได้ประมาณสักหนึ่งถ้วยนะครับหรือประมาณครึ่งถ้วยชาท่านผู้ชม เราก็จะนะครับไปผสมกับสารส้มประมาณเท่านิ้วก้อยท่านผู้ชม แล้วเราก็จะเก็บกองไว้นะครับให้ได้ประมาณหนึ่งถ้วยชาเอาละ เก็บพอเก็บไว้เสร็จนะครับเราก็จะเตรียมสมุนไพรชนิดที่สองนะครับก็คือสมุนไพรหญ้าเอ็นยืดหรือผักกาดน้ำประมาณสักหนึ่งกำมือนะท่านผู้ชมหนึ่งกำมือก็ประมาณ สามถึงห้า ต้นนะครับเราก็ล้างน้ำให้สะอาดนะครับก็คือเอามาตำหรือปั่นเอาสดๆนะท่านผู้ชมต้นสดๆเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะนะครับผสมกับน้ำซาวข้าว นะครับให้ได้ประมาณสักครึ่งถ้วยชาท่านผู้ชมหรือประมาณหนึ่งถ้วยชาก็ได้นะครับอันนี้คือไปผสมกับน้ำซาวข้าวน้ำซาวข้าวท่านผู้ชมก็พอน่าจะทำเป็นนะครับก็คือเอาข้าวสารนี่แหละนะครับเอามาผสมกับน้ำแล้วก็กรองเอาเราก็จะได้น้ำซาวข้าวท่านผู้ชมอันนี้คือน้ำแรกเราเทออกน้ำที่สองเราก็เขย่านะครับ เราก็จะได้น้ำซาวข้าวซึ่งมาผสมกันกับสมุนไพรหญ้าเอ็นยืดให้ได้สักประมาณ ครึ่งถ้วยชาหรือหนึ่งถ้วยชาหลังจากนั้นนะครับเราก็เนี่ยเราก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็มากรองเอา แล้ววิธีการทำจริงๆท่านผู้ชมเราจะทำอย่างไรนะครับก็คือ เอาน้ำที่คั้นจาก ลูกใต้ใบที่ผสมกับสารส้มนะครับประมาณเท่านิ้วก้อยนะครับก็คือกรองได้แล้ว มาผสมกับหญ้าเอ็นยืดที่เราทำการผสมกันนะครับโจก็จะบอกวิธีทำที่มอนิเตอร์นะท่านผู้ชม หลังจากนั้นนะครับเราจะกินครั้งละประมาณครึ่งถ้วยชาท่านผู้ชมก็คือกินอยู่ประมาณทำกินอยู่ประมาณ สองถึงสาม วัน นะครับก้อนนิ่วก็จะหลุดออกมาทางท่อปัสสาวะเพราะว่าช่วยทำให้ไตของเราทำงานได้ดีขึ้น นี่แหละ นิ่วในไตก็จะหลุดออกมาเป็นก้อนๆเลยก็จะมีก้อนเล็กก้อนน้อยนะครับ เพียง สองถึงสาม วัน นิ่วในไตหลุดได้โดยไม่ต้องผ่า ชะงัดนักแหล่สิบอกให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคาม ในการทำให้นะครับใช้สมุนไพร หญ้าเอ็นยืดหรือผักกาดน้ำผสมกับน้ำซาวข้าวปั่นออกมาให้ได้ประมาณหนึ่งถ้วยชาหรือครึ่งถ้วยชาก็ได้ส่วนลูกใต้ใบก็นะครับ ปั่นให้ละเอียดนะครับผสมกับ สารส้มถ้าปลายเท่านิ้วก้อยนะครับแล้วก็กรองกับน้ำเอาทั้งสองอย่างนะครับมาผสมกันเราก็จะกินเพื่อในการขับนิ่วในไต นิ่วในไตหลุดได้โดยไม่ต้องผ่าใช้สมุนไพรลูกใต้ใบหญ้าเอ็นยืดชะงัดนักแลสิบอกให้